คำถามเกี่ยวกับที่รีดสติกเกอร์คืออะไรมีอะไรบ้าง คำถามเกี่ยวกับที่รีดสติกเกอร์นะครับหรือผมจะเรียกติดปากที่เรียกว่าของ Squeegee คืออะไรมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าอะไรคือ Squeegee ที่เราใช้นะครับเป็นแผ่นพลาสติกทำด้วยเนื้อที่เรียกว่าเป็นพลาสติกอย่างดีมีความแข็งแรงความอ่อนนุ่มแตกต่างกันนะครับหุ้มด้วยผ้าสำหรับรีดทำให้เกิดรอยบนผิวฟิล์มเนี่ยน้อยมากๆมีการเปลี่ยนใหม่ได้อยู่เรื่อยๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นพลาสติกที่จะคอยกดตามร่องตามขอบต่างๆอย่างตัวนี้ก็จะมีเรื่องของตัวเพิ่มมาเป็นแม่เหล็ก นะครับยึดติดได้รูปแบบหนึ่งที่ผมชอบนิยมใช้เพราะว่าจะค่อนข้าง ergonomic ก็คือ พอดีกระชับมือมีแบบยาวนะครับเวลาที่ทำงานที่มีขนาดใหญ่สามารถที่จะ กดชิ้นงานได้ทีเดียวทั้งหมดเลยมีแบบที่เป็นผ้า รีดใช้งานที่ไม่ใช่แบบเป็นพลาสติกเรื่องของตัวแวรอยโค้งนะครับมุมโค้งต่างๆนะจะทำงานค่อนข้างง่ายตัวนี้มีขนาดเล็ก ลงไปอีกนะครับช่วงของกันชนเรื่องของตัวมอเตอร์ไซค์ต่างๆเล็กลงไปอีก นะฮะต้องการคอยสอดร่องรูเล็กๆเน้นเรื่องของรายละเอียดมีเรื่องของตัวยางต่างๆที่ที่ใช้หลายสีมีสำหรับตรงเบ้ามือจับช่วงโค้ง fender ด้านหลังนะครับต้องการใช้ที่มันค่อนข้างจะกลมนิดนึงอันนี้เป็นลักษณะของประเภทนะครับทำให้ใช้งานได้หลากหลายขึ้นอยู่กับพื้นผิวรถยนต์ขึ้นอยู่กับประเภทของฟิล์มขึ้นอยู่กับมุมต่างๆที่เราทำงานก็จะเลือกใช้อุปกรณ์ประเภทนั้นนะครับถ้าเกิดว่าทางท่านที่ดูแล้วสนใจอยากได้อยากมีก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ทาง Line นะครับ at WrapWay เราจะแนะนำให้ขอบคุณครับ